โอเคครับผมคลิกคิวิเซียกับเกมเอ้ยกับเกม Counterside นะครับ KimiKiri ใช่ แม่งเกือบลืมชื่อตัวเอง แฟ้มข้อมูลก็เอามาอ่าน เนื้อเรื่องแฟ้มข้อมูลเคาน์เตอร์ธรรมดานะครับ ตัวละครที่ ดูไม่ท้าที่สุดสดใสที่สุด ที่ผมบอกไปก็คืออย่างฮาริม ใช่บันทึกสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ แฟ้ม CRF ผู้ได้รับเชิญสถาบันก่อนหน้านี้ถูกละเว้นได้รับการตรวจสอบแล้ว ยังฮาริมกระบวนการตรวจสอบประวัติเพื่อความปลอดภัย Aegis 8 DP RIP มันอ่านว่า มันพลิป มันพลิปอะประมาณนั้นพลิป <laughs> เริ่มจากการทำงาน ADC Factor ยืนยันระดับถ้าผมอ่าน PDL Light ผิดก็ขออภัยนะครับ ADC Fact ยืนยันระดับ Alpha CNN หมายเลข WWR 001 LOOC ยังฮาริม ฮาริมเป็นหัวหน้ากลุ่มมาตลอดนะ แล้วไม่ใช่แค่หัวหน้าธรรมดาด้วยเพราะสัตว์ทุกตัวในเมืองชอบเธอมากๆเลย อย่างเช่นพวกหมาแมวจรจัดไม่ว่าอยากดินไปที่ไหนพวกมันก็รวมตัวกันรอบๆเธอนั่นเป็นสาเหตุทำให้เธอดังในหมู่เพื่อนๆเช่นกันเพราะเด็กเด็กวัยเนี่ยทุกคนรักสัตว์อยู่แล้ว ตอนนั้นมันดูแปลกมากนะไม่รู้ว่ายังฮาริมนะ เราไม่รู้เลยว่ายังเพราะว่าฮาริมจะกลายเป็นเคาน์เตอร์ ถ้ามีเหตุอะไรทำให้เรามั่นใจข้อนั้น อ๋อใช่แล้ว ครั้งหนึ่ง มีที่มีหมีดำหลุดออกมาจากสวนสัตว์ระหว่างการถูกเคลื่อนย้ายจำได้ไหม ทำไมเนื้อเรื่องมัน สดใสสดใสผมอ่านเนื้อเรื่องคือน้ำตาไหลน้ำตาซึมยังฮาเร็มคือ น่ารักสดใสฟุ้งฟิ้ง ดีแหละน้องอะ แม่งเลย รายงานว่าตำรวจยิงยาสลบหมีเพื่อจับมันแต่เรื่องไม่ได้มีแค่นั้นอะ ที่จริงแล้วไอ้ฮาริมเป็นคนทำให้หมี ที่กำลังทำร้ายคนในตลาด ยอมสงบลง โอ้ หมีปี๊บนี่ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเธอไม่ควรก่อเรื่องที่นี่นะ หญิงคือ ดีมากดูน้อย <laughs> เธอกำลังทำดีๆนะทำตัวดีๆนะ ที่ตัวอ่านนะดิ นี่ตัวอ่านเรื่อง คือตัวอ่านในเรื่องซึ้งมาตลอดซึ้งมาตลอดเสร็จปั๊บแม่งอยู่ดีๆมาเจอกาว กาตาช้าง ช็อกดิหนูอย่าเข้าใกล้หมีนั่นนะนั่นเป็นสัตว์ป่าอันตรายนะ แต่หนูเป็น แต่เธอเป็นหมีนิสัยดีนะ แล้วก็รับฟังคนอื่นด้วยพูดเรื่องของเธอน่ะหมีก็จะภาษาคนได้ง่ายเลิกล้อเล่นเลิกหนีไปแล้วนี่เป็นเหนือแล้วทุกหน่วยเตรียมตัวจะโจมยิงหมีทันทีช่วยเด็กคนนี้เข้ามาฮะจริงเธอจริงๆเหรอ แต่รู้ว่ามันน่าสงสารแต่เราไม่มีทางเลือกมีเรื่องทำร้ายคนในที่แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ก่อน ไม่ฉันจะจัดการเองหนูทำอะไรน่ะบอกให้ถอยไงหนู หลังจากนั้นฮาริมก็ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นเคาน์เตอร์อย่างเป็นทางการและถูกส่งไปยังแผนกมัธยมวิทยาลัยแห่งความบริหารโลก น่าประหลาดจริงๆอ่ะที่ได้รู้ว่า สัตว์ทุกตัวรักฮาริมเพราะเธอเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์แต่ตามความเห็นของฉันแล้วถึงจะไม่มีพลังนั้นเธอก็ยังอยากเป็นเพื่อนกับสัตว์ต่างๆอยู่ดีนะ ไงซะเธอก็ ควรแก้นิสัยชอบเข้าหาสัตว์ป่าอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังให้ได้ก่อน เกิดอะไรขึ้นกับหมีตัวนั้นอย่างนั้นเหรอไม่รู้สิจู่ๆก็มีแสงว่าแล้วทุกคนก็สลบไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะ ขนาดในข่าวเขียนว่าคร่าวๆว่าไม่มีความเสียหาย มันโดนจับไปเลี้ยงที่ไหนสักแห่งปลอดภัยแล้วหรอมั้ง ต้องอ่านอะไรเนี่ย ปอดคนอื่นแบบดาร์กเว็บ วาจนภัยผจญเพลิง อ่านยางฮาริมปั๊บสดใสน่ารักฟุ้งฟิ้งเป็นสีชมพู แต่ก็น่ารักดีผมก็เป็นยางฮาริมซึ่งสมเป็นตัว ที่ผมชอบนะตัวละครที่ผมชอบอย่างฮาริม ส่วนตัวละคร เจ๊ ตัวละคร เอาตัวละครที่ผมชอบตัวอื่นก็มีนะแต่มาอ่านในเรื่องตูมาอ่านในเรื่องแล้วมาภาพอะไรเนี่ยเดี๋ยวตูลืมอ่านอ่ะไม่สิ แต่เดน นี่คือแอปพลิเคชันที่ออกมาใหม่ในวันนี้ เขาตั้งชื่อว่า Rabbit Sender ยอดเลยหัวหน้ายังฮาริมหัวหน้าฮาริม น่าทึ่งจริงเธอพัฒนาตัวเองทุกวันอย่างต่อเนื่องเลยอ่ะ หัวหน้าแล้ว Rabbit Sense ทำอะไรได้บ้างเหรอ เดี๋ยวได้ว่าเป็นคนพัฒนาระบบแอปพลิเคชัน เดี๋ยวแต่ว่าวัดนั่นคือ มือถือ โอ้โหโคตรล้ำเลยคนอื่นปืนนาฬิกานู่นนี่นั่น ยังฮาริมมือถือ น่าจะเป็นแอปพลิเคชันของยังฮาริมแหละ เผื่อ โอ้โคตร โคตรโคตรบ้าบอ <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักดีแอปพลิเคชันตรวจสอบสัญญาณของสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ โอ้นั่นสิจุดสีแดงตรงเนี้ยสัญญาณของสัตว์ที่อยากให้ช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆมากเลยล่ะไปดูกันเถอะ หัวหน้ามีคนห้อยอยู่บนต้นไม้ค่ะเธอเป็นคนส่งสัญญาณเหรอ เออคงงั้นมั้งแต่เธอต่างจากที่ฉันคิดไว้เยอะเลยอะ ในเรื่องอะไร เฮ้ยหวัดดีพวกเธอ หวัดดีเดี๋ยวผู้หญิงที่ติดอยู่บนต้นไม้ให้เราช่วยไหมเพราะเราสองคนเป็นเคาน์เตอร์จากทางการน่ะเอาเอาไม่เป็นไรจ้ะ เฮ้ย เธอดูลงมาแล้วพื้นสะเทือนเหรอเนี่ยโอ้เขาเธอไม่เป็นไรเหรอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าไม่เป็นไรจ้าฉันแค่ปีนขึ้นไปช่วยแมวติดอยู่บนต้นไม้น่ะ เหมียวโอ้เจ้าแมวที่แท้แกเองจากเจ้าแมวด้วยเหรอเธอเป็นเจ้าของเหรอ อ่ะไม่อาจจะอธิบายไงดี ฮาริสามารถค้นหาสัญญาณสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ด้วยRabbit Sense นะ เป็นวันที่ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหม บอสเธอใช้พลังช่วยเหลือสัตว์เหรอเยี่ยมสุดเลยอ่ะ เออเคาน์เตอร์คนอื่นมีพลังอะไรบ้างนะ พอนึกไปนึกมา หลังที่น่าสงสัยที่สุดน่าจะเป็นของยังฮาริมแหละ ส่วนอันนี้คือเป็นทหารเฉยๆนั่นแหละ น้องเป็นทหาร แต่ ฮันโซริมเนี่ยคือน้องเป็นทหาร ใช่ซึ่ง ก็เลยพกระเบิดเห็นไหมระเบิดควันปืน นี่แหละ เชิญมาจับใจได้ตามสบายเลยนะหัวหน้าฮาริมแบบมีความสามารถน่าทึ่งอย่างน้อย100อย่างเลยแหละ <laughs> ฮาริมอย่าโม้มานั่นสิเอ้ยดูนั่นสิมีสัญญาณที่จุดมาที่อื่นแล้วอ่ะเธอไปช่วยสัตว์อีกตัวแล้วเหรอถ้างั้นขอช่วยด้วยอีกคนนะ อ่ะที่จริงคงไม่ต้องลำบากก็ได้นะ ถ้าเป็นความต้องการที่แท้จริงของเธอแล้วก็คงไม่ทางเลือกแล้วนะ หืม เอาละจ้ายินดีต้อนรับสู่ทีมช่วยเหลือสัตว์ชมรมกระต่ายขาว นี่คือหัวหน้าของเรายังฮาริมและจากนี้ไปเรียกฉันว่าผู้ช่วยฮันโซริมนะ ฮาริมโซริมนั่นเหรอ เธอชื่อโซโฮริโฮจิน หรือโซจินโซไม่ชื่อ ชื่อมันใกล้เคียงกันจังวะเย้ที่ได้จากนะ ฉันสะดวกใจกว่าที่จะเรียกฉันว่าผู้ช่วยนะนั้นได้ไหม ช่วยของเพื่อนสัตว์ลูกกันเถอะนะ เธอไปนู่นแล้วอ่ะเธอดูเหมือนคนดีนะแต่ นี่เธอสัญญาณมาจากอีกทางหนึ่งหน่อยนึงนะ สมุดบันทึก นักเรียน ภาพบรรยายช่วงเวลาสาเหตุก่อตั้งชมรมกระต่ายขาว <laughs> น่ารักชิบ น่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยอันนี้ไงแต่ของที่ผมได้ใน มือถือ อ่ะมา บันทึกเกี่ยวกับของจดหมาย เมื่อกี้บักเสียงบัก อ่ะฮอปเปอร์ห้ามกิน หนังสือนะทำตัวดีๆหน่อย ไม่นะสสตัฟเปียกน้ำลายของเจ้าหน้าที่เท็ดดี้หมดเลยอะอย่า เป็นรุ่น limited ซะด้วยอ่ะ หืมเราช่วยเหลือสัตว์พวกนี้มันเป็นเรื่องดีนะแต่เรา แต่ฉันว่าเราดูแลพวกมันด้วยตัวเองไม่ไหวอะ เงินทุนกิจกรรมชมรมเอาไปซื้ออาหารสัตว์จนหมดเกลี้ยงแล้วด้วยอะ อย่างนั้นพวกเราพาไปมันไปศูนย์รับเลี้ยงดีไหมอะ เป็นทางเลือกที่ดีแล้วล่ะแต่ฉันไม่อยากให้พวกมันรู้สึก ว่าเราทิ้งมันนะ ถึงดูยุ่งยากแล้ววุ่นวายก็เรื่องวุ่นวายแต่ฉันอยากรับผิดชอบพวกมันจนกว่าจะหาเจ้าของใหม่ให้พวกมันได้ อืม แค่สิอย่ากังวลไปเลยนะ จากประสบการณ์ของฉันแล้วเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ทางแก้ก็ตามมา จริงเหรอ นี่เธอพึ่งพาได้เสมอเลยนะเจ้าหน้าที่ โฮจินในฐานะสมาชิกอาวุโสเธอแบกพวกเราได้จริงๆอ่ะเอาล่ะ บอกมาสิว่าทางออกคืออะไรอ่ะอ๋อขั้นแรกเริ่มจาก ฮัลโหลเขียนจดหมายกันเถอะ จดหมายเหรอใช่ในเวลานี้เราต้องหาต้องการเราต้องการสปอนเซอร์ ใช่ทุกคนต้องการสปอนเซอร์อย่างเช่นผมเป็นต้น เดี๋ยว ตูวีอยู่100 sub 130กว่า sub เองมั้ง113 sub คือตูต้องการมีสปอนเซอร์ ก็ดีเหมือนกันนะ แม่งเอ้ย รู้สึกหวังไกล มีจดหมายมาส่งค่ะ จดหมายไปถึงอีเมลเหรอ ไม่ใช่ค่ะจดหมายไปรษณีย์นี่แหละ หมายกระดาษน่ะเหรอเรียกแล้วว่ายุคใหม่เนี่ยยังมีคนเขียนจดหมายอีกอะ เขียนอีเมลหน้ามาน่าจะสะดวกอยู่แล้วแต่ฉันเชื่อว่าคนส่งของต้องการความจริงใจจากเรากับเรา จดหมายตกแต่งบันนี้ด้วยดอกไม้แห้งและสติกเกอร์รูปสัตว์ด้วยนะโอ้น่าสนใจจริง พยายามขนาดนี้คงต้องมองข้ามไปไม่ได้จริงๆหรอกนะจดหมายฉบับนี้ส่งมาจากนักเรียนชื่อยังฮาริมแผนก มัธยมต้นวิทยาลัยองค์กรบริหารโลกเนื้อหาสรุปคือฉันต้องการให้สปอนเซอร์สนับสนุนเงินทุนทำกิจกรรมชมรมอ่ะดูเหมือนว่าเธอกำลังส่งจดหมายนี้ไว้ทุกคนเหมือน จดหมายลูกโซ่เลยชมรมเหรอเพื่อนให้ติดความหลังเลย แต่กิจกรรมชมรมรายการทำไมถึงต้องการสปอนเซอร์ ชมรมกระต่ายขาวเป็นชมรมโรงเรียนที่มี เป้าหมายคุ้มครองดูแลสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือนะ งานกุศลในลักษณะนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเคาน์เตอร์ในสายตาสาธารณชน แต่ว่าเธอต้องดูแลสัตว์จำนวนมากเงินทุนสนับสนุนของโรงเรียนอย่างเดียวเลยไม่พอนะช่างน่าชื่นชมจริงแต่ไม่แน่ใจว่าเหมาะกับการทำบริหารบริษัทของเราหรือเปล่านะ แค่ลำพังเราก็ต้อง ต้องการทุนสนับสนุนตลอดเวลาเลยเพราะงั้น คุณคงต้องปฏิเสธไปแล้วมั้งใช่ไหมไม่มีทางหรอกค่ะฉันไม่ทอดทิ้งเด็กที่ทำเรื่องดีๆแบบนี้แน่ชิบหายแล้ว <laughs> เดี๋ยวไอเสียงเบต้าเนี่ยรู้สึกน่าจะเป็น คนในบริษัทเรา <laughs> แต่จะตอบรับคำพูดเธอที่ทำรายงานฉบับนี้เสร็จ <laughs> เสียงอัลฟาเรียบร้อย เธอเป็นอะไรเป็นใครนะ เธอไม่ใช่ลีซูยอนแน่ๆเข้ามาได้ไงกันน่ะ เลิกจ้องฉันได้แล้วค่ะตอนนี้ ฉันจะทิ่มตาลีซูยอนเหรอ ลีซูยอน หา ก่อนที่ฉันจะทิ่มตาคุณให้บอดอีกคน แฮมแฮม เอาล่ะฉันยอมรับตัวเธอควรให้สนใจงานกุศลแต่เด็กๆอ่ะที่ส่งจดหมายฉบับเนื่องสัญญาร่วมกิจกรรมทาสปอร์ตเป็นส่วนหนึ่งกับ ส่วนหนึ่งของการทัศนศึกษาถ้าพวกเราตกลงช่วยเธอแน่นอนว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้เธอแม้แต่บาทเดียว เป็นคนจริงด้วยขอโทษที่เข้าใจผิดนะ เออฉันเริ่มสงสัยแล้วครับว่าปกติคุณคิดยังไงกับฉันน่ะก็นั่นแหละค่ะ เป็นโอกาสที่ได้รับความช่วยเหลือจากเด็กหน้า ใหม่ของวิทยาลัยองค์กรบริหารโลกในราคาเท่ากับอาหารสัตว์เลี้ยงฉันคงไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปหรอก คงต้องเร่งมือก่อนที่จะบริษัททาสฟอร์ดอื่นจะแย่งเธอพวกเธอแหวะและนั่นหมายความว่า ฉันจะจบรายงานวันนี้เพียงเท่านี้ ถ้าอย่างนั้น แต่ที่ให้เธอเป็นอาสาสมัครอย่าลืมทำกฎหมาย จ้างงานผู้เยาว์ด้วยล่ะผมเป็นห่วงนะ <laughs> รีซูยอนนะแป๊บนึงนะรีซูยอนครับรีซูยอนรีซูยอนรีซูยอน เบคกับ ซอยุนรีซูยอนรีซูยอนรีซูยอน รียูมี ตกใจมากรีซูยอน รียูมีรียูมีเปล่าหมายถึงรียูมีเปล่าน่าจะถึงรี ในงานกิจกรรมสโมสรมาละ แต่เดนมาแล้วจ้ารถที่มาสายนิดนึงนะที่โรงเรียนมีเรียนเพิ่มนะเพราะถึงช่วงสอบแล้วอ่ะ จะเริ่มทำความสะอาดห้องอืม เอ้ย หมีกำลังกวาดห้องอยู่ โอ้โฮจินมาแล้วเหรอ โอ้ฮาริมวิ่งเร็วดีดีดี อ๋อไม่ไม่แล้วเทดดี้รู้สึกอึดอัดนะก็เลยเปลี่ยนเธอไปกลับเป็นร่างเดิมแป๊บหนึ่งอะ อะไรหมดเวลาพักแล้วกลับมาได้ ปี๊บปี๊บปี๊บ นี่คือหมีน่ากลัวตัวนั้นเหรอ ใช่แล้วเท็ดดี้เป็น นักเวทสาย physical ที่โชกโชนในโลก virtual ขนาดตัวเองก็เป็นทหารผ่านศึกต้องเรียนรู้อีกมาก จากเท็ดดี้เลยแหละ เวอร์ โลก virtual ของแบบนี้มีอยู่จริงด้วยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยว มันล้ำไปแล้วนะ <laughs> ทำไมยังฮาริมมันล้ำจังเลยคนอื่นอาวุธดาบปืนปืนเลเซอร์ ของยาฮาริม Application is the best of the world คือพลังคือดิจิตอลคือแบบ โหดสลัดผักมาก แต่เสียดายอ่ะยังฮาริมไม่ได้มาร่วมแก๊งในเรื่องหลักใช่มั้ง แต่อย่ามาเรื่องหลักเลยมัน dark เกิน อยู่สดใสไป อยู่สดใสไปเถอะ ดีกว่านะ <laughs> แม่งเลยในเรื่องหลักแม่ง dark ชิบเป่งเลย ที่จริงมันคือสวนสัตว์วอชของฉันน่ะโซลิมแค่ตั้งชื่อแปลกๆให้กับแอปพลิเคชันนี้เฉยๆอ่ะ ดูอ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย15 นาทีเหรอ แต่มันเท่กว่าเยอะเลยนะ ถ้าอย่างนั้นหมีตัวใหญ่เมื่อกี้แปลงร่างเป็นการ์ตูนแบบนี้น่ะเหรอ ฉันคิดไว้แล้วล่ะนะแต่ ดีไซน์ของเธอน่ารักมากเลยฮาริมงั้นแหละ โอ้แสดงว่าเธอยังไม่เคยเห็นร่างจริงของเจ้าพวกนี้สินะในเมื่อคุยกันแล้วขอแนะนำมากันเลยกันนี่คือดักกี้ล็อบเบอร์ร่างจริงของพวกเขาก็คือ ไม่เป็นไรจ้า อีกหลายสิ่งโลกนี้เก็บไว้เป็นความลับจะดีกว่านะ เรียบร้อยชมรมกระต่ายขาว EP 0กิจกรรมของยังฮาริมก่อนที่จะกลายเป็นเคาน์เตอร์ ได้รับทดสอบแล้ว โอเค เอ๊ะ ทำไมต้องที่นี่อีกแล้วคือที่นี่อีกแล้วอ่ะ มานี่สิว้าวน่ารักจังเลยไม่กลัวฉันไม่กลัวคนด้วยฮาริม เธอก็รูปดูสิขนนุ่มมากเลยนะ ไม่เอาอ่ะไปจับสัตว์จรจัดนั้นเธออาจจะติดโรคได้นะ งง ว้า ฮาริมเป็นไรไปน่ะนึกว่าจะกระเด็นไปซะอีกแล้วอ่ะนี่เธอกลัวลูกหมาตัวเล็กๆเนี่ยนะ ฉันไม่ได้กลัวแค่ รู้สึกว่ามันสกปรกนะเองก็ไม่ควรไปจับมันนะ โอ้แป๊บหนึ่งนะ ฉันเคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาอยู่ข้างบ้านที่บ้านยังมีอาหารสัตว์เหลืออยู่ งั้นฉันไปด้วยนะ เอ้าไม่มีใครเฝ้าเดี๋ยวเจ้านี่หายไปหรอกเธอช่วยเป็นเพื่อนเล่นกับมันไปก่อนได้ไหม เออ อยากเข้ามานะ เมื่อก่อน <laughs> ฮงฮงฮงอ๋อเมื่อก่อนกลัวสัตว์ดีนะ อ่า วันสุดท้ายเมื่อวานฉันก็วิ่งหนีไปอ่ะ อย่าฮาลิงเด็กวัยเด็กหวังว่าเธอจะไม่ตกใจเสียงร้องของฉันนะแต่ว่ามันน่าจะอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยมันหนีไปแล้วอ่ะจับมันไม่ได้ โอ๊ยกัดเจ็บซะด้วยเฮ้ย เอ้ยเจอเล็กพยายามขู่เราด้วยอะไรนะ หยุดนะอย่าทำร้ายเจ้าหมานะ โอ้อะไรกันแน่เธอเป็นใครนะกันหนูน้อยเราไม่ได้ทำร้ายมันนะแค่ เราจะกำจัดมัน หมาที่ถูกทิ้งไว้น่ะไม่ใช่สัตว์หรอกแต่เป็นพาหะนำโรค โหน่านะไม่ใช่จริงซะหน่อย เราทำเพื่อทุกคนนะสัตว์จรจัดแบบเนี้ยอาจจะหลงเข้าไปในบริเวณที่ถูกวัตถุคอรับได้ เราคงไม่ติดเชื้อวัตถุคอรับแล้วนะจริงไหม เออ เนี่ยกระสุนบีบีกัน เลิกรังแกเด็กผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้ได้ถอยไปไม่งั้นฉันจะยิงแน่ ที่จะใช้ปืนของเล่นขู่เรางั้นเหรอ อย่าเล็ง อย่าเล็งเนอะแต่แล้วพาสิจะหยุดเนอะทำไมเธอถึงเก่งขนาดนี้ล่ะบอยฝากไว้ก่อนเถอะ เธอเป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไรแล้วล่ะเดี๋ยววันนี้ช่วยนะแต่เธอเป็นใครน่ะ แต่ไม่เคยเจอเธอแถวนี้มาก่อนเลย ฉันชื่อโซริม เฮ้ยเจอกันดีในฐานะทหารแห่งตำนานผู้ยายาไกลปืนแห่งการพิพากษาฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่เมื่อวานเอง ห้อง อ๋อเจ้าลูกหมากำลังขอบคุณเธออยู่นะ อยากจะรู้มันด้วยไหม เป็นไรไหมน่ะไม่รู้มันอ่ะป้าหมาคือว่า ฉันไม่เคยจับตัวสัตว์มาก่อน เลยครับกับ ฉันยังไม่เคยจับสัตว์มาก่อนนะ ตัวสัตว์มาก่อนนะ มันไม่น่ากลัวหรอกเราไม่เป็นไรใช่ไหมเธอ ฮ่าที่จริงฉันก็ไม่ใช่คนรักสัตว์หรอกแต่ก็น่าจะไม่เป็นไรอ่ะ แต่ว่าเจ้าหมาอนุญาตให้ลูบด้วยแหละ หญิง ถ้างั้น โอ้ โอ้นุ่มจังอ่ะนุ่มกว่าสัตว์สตาฟอีกนะ คิดด้วยล่ะไม่เคยจับอะไรนุ่มแล้วอุ่นแบบนี้มาก่อนเลย โอ้โห โอ้ฉันว่า นี่เป็นอีกตัวที่ต้องการให้เราช่วยช่วยล่ะ ไปช่วยพวกมันกันไหม เธอเข้าใจอย่างที่พวกมันพูดด้วยเหรอ ใช่ยังไม่แน่ใจนะแต่ฉันรู้สึกว่ามันฉันเข้าใจสิ่งที่พยายามจะบอก ยอดเลยเท่สุดเลยอ่ะ อ๋อแต่ถ้าอย่ามัวรออยู่อ่ะสาวๆทีมช่วยเหลือสัตว์พร้อมปฏิบัติการแล้วใช่ไปกันเถอะมันอยู่ตรงโน้นเอง โฮงโฮงเรียบร้อย เนื้อเรื่องโคตร epic เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ กับยังฮาริม เนื้อเรื่องยังฮาริม ที่ มีจุดเริ่มต้นที่สดใสกว่าตัวละครทุกตัวที่ผมอ่านมา <laughs> จริงๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย see ya เจอกัน next year นะครับ ผมจะลอง อยากอ่านฮันโซริมก็ โชโฮจินเหมือนกัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบไปแค่นี้ครับบ๊ายบาย see ya กัน next year นะครับ บุ
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑う。